จิตที่เครียดเกินไปขาดความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นจิตที่ไม่ผาสุกรู้สึกหดหู่เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้องปฏิบัติทำจิตให้บันเทิง โดยที่พิจารณาปฏิบัติ ให้จิตได้ปีติได้สุข แต่ว่าไม่ให้ปีติไม่ให้สุขนั้นมาปรุงจิตให้เป็นกิเลส เหมือนอย่างที่ปฏิบัติทำให้ร่างกายได้รับความผาสุกจากปัจจัยเครื่องอาศัย จิตก็เช่นเดียวกัน ต้องอาศัยปัจจัยที่ทำให้ผาสุกจากสมาธิ เพราะสมาธินั้นทำให้ได้ปีติได้สุข